บนหิ้งพระหรือว่าโต๊ะหมู่บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรตั้งบูชามีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ กดหัวใจแล้วตามไปฟังกันเลยค่ะ ชมจะอธิบายตามที่ครูบาอาจารย์ชมแนะนำมานะคะนั่นก็คืออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาเนาะขอบอกไว้ก่อนว่า ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ และก็ที่สำคัญไม่ดราม่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราควรตั้งบูชาบนโต๊ะหมู่บูชา หรือว่าหิ้งพระนะคะ มีทั้งหมด 5 ประเภทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประเภทที่ 1 กันก่อนเลย นั่นก็คือพระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนพระพุทธเจ้า อย่างเช่น พระยุไลหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร ประเภทที่2นะคะนั่นก็คือเกจิเนาะหรือว่าพระอริยสงฆ์อย่างเช่น หลวงพ่อคูณ หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่มั่น หลวงพ่อจรัญหรือว่าหลวงตามหาบัว ประเภทที่3นะคะนั่นก็คือเทพค่ะ อย่างเช่น พระพิฆเนศ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะค่ะ พระแม่อุมา พระราหู องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ เสด็จพ่อรอห้านะคะ พระนเรศ พระปิยะ พระเจ้าตากสินนะคะ เสด็จเตี่ย ประเภทที่4นะคะนั่นก็คือภูตก็คือวิญญาณกึ่งเทพอย่างเช่น กุมาร นางกวัก นางตานี แม่ตะเคียน บ้านผีเรือน อากงเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าเจ้าป่าเจ้าเขา สุดท้ายค่ะ ประเภทที่5นะคะนั่นก็คือพวกของขลังทั้งหมดเนาะอย่างเช่นหนุมาน ปลัดขิก หุ่นพระยนต์ ควายธนู ตะกรุด เขี้ยวเสือ เบี้ยแก้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง 5 ประเภทนะคะ ก็ลองไปเรียงลำดับดูนะคะ ในการจัดวางหิ้งพระหรือว่าจัดวางโต๊ะหมู่บูชานะคะสำหรับใครที่เลี้ยงแล้วไม่แน่ใจว่าทำถูกหรือเปล่า สามารถ DM มาถามชมได้เลยค่ะ